สวัสดีครับผม กวี ฟองกวีครับ ถ้าถามว่าอายุตอนนี้เต้าใดแล้ว 44 แล้วนะครับผม ทำคอนเทนต์ช่อง TikTok นะครับ Facebook Page นะครับ และช่อง YouTube ตวยนะครับ พอเริ่มอายุหลักสี่แล้วนะครับผม รอยเหี่ยวย่นบนใบหน้าเริ่มตี้จะมีนะครับ แล้วก็จุดด่างดำเริ่มปรากฏบนใบหน้านะครับ หลังจากได้ลองใจ๊ผลิตภัณฑ์ KA Aging Pro นะครับ ดูแลทั้งผิวหน้ากลางวันและกลางคืนนะครับ ผลลัพธ์ตี้ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจนขนาดบนใบหน้าของเฮานี่เองนะครับ
KA Aging Pro Day Cream SPF 38 PA บวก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  จ้วยหื้อผิวอ่อนเยาว์ ฟื้นฟูและก็คืนสภาพผิวได้อย่างรวดเร็วนะครับ KA Aging Pro Night Treatment ฟื้นฟูรีแพร์ เสริมสร้างและก็ซ่อมแซมผิว หื้อผิวกลับมาอ่อนเยาว์แหมเตื้อนึ่ง ลดริ้วรอย ผิวตึงกระชับ เติมร่องริ้วผิวอิ่มฟูข้ามคืน หื้อเจ๊าวันใหม่มีผิวกระจ่างใส ดูสดใสสุขภาพเพียงข้ามคืนครับ
ตี้สำคัญบ่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ตวยนะครับ
หลังใจ๊ผิวชุ่มชื่นนุ่มขึ้นขึ้นมาทันทีครับ 7 วันผิวนุ่มเด้ง กระจ่างใสเรียบเนียน นุ่มลื่นเห็นได้ชัด 14 วัน ริ้วรอยจางหาย เต่งตึงแน่นกระชับ 28 วัน ริ้วรอยหน้าผากรอยย่น คิ้ว แก้ม ผิวหน้ากระชับ
ขนาด 50 กรัม เฉพาะตี้ Watsons นะครับ และก็ 8 กรัม ต๋ามร้านเครื่องสำอางทั่วประเทศครับ ทุกขนาดมีขายต๋ามช่องทางออนไลน์นะครับ ว่าจะเป๋น Shopee Lazada Konvy และก็เว็บไซต์ KA Thailand ครับผม